วิธีการทำน้ำหมักนมสดนะครับ สูตรนี้เพื่ออะไรเพื่อให้รสชาติของสวนครัวอร่อยมากขึ้น หลักๆจะใช้กับพวกผักสลัดนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยว สิบห้า วันเนี่ยพ่นเลยนะครับ ให้สะสมอาหารธาตุตัวนี้นะ จะทำให้ผักกรอบและหวานมากขึ้น ส่วนพวกมะเขือเปราะนะครับ จะทำให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้น กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยสูตรนี้ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะหลักๆก็จะเป็นนมนะครับ เป็นนมรสจืดนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ ผมใช้ของยี่ห้อนี้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับหนึ่งขวด ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นนมเปรี้ยวยาคู ในกรณีนี้นะครับ สามารถมีตัวทดแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตนะครับ แป้งข้าวหมากนะฮะหรือจุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือพอดอต่างๆ ที่เหมาะสำหรับการทำน้ำหมักนะครับ คุณก็หามาใช้ทดแทนนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ผมใช้ตัวนี้ครับ นมเปรี้ยวยาคูหนึ่งขวด ตัวนี้เป็นน้ำตาลนะครับทรายแดง ผมใช้ทั้งหมดสามขีดนะครับสามร้อยกรัม ถ้าไม่มีเป็นน้ำตาลทรายขาวได้ น้ำตาลโอทึงได้ รวมไปถึงสารหวานต่างๆนะครับ ใช้แทนได้เลย หลักๆก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวที่แนะนำไป แล้วก็ต้องเตรียมเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของภาชนะที่จะหมัก ผมใช้เป็นโหลหมักอย่างนี้นะฮะเราต้องเลือกภาชนะที่หลังจากเทน้ำลงไปทุกอย่างนะครับ ให้มันมีพื้นที่ของอากาศ เพราะจุลินทรีย์บางกลุ่มต้องการอากาศนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มหลักๆ ทีนี้อันดับแรกให้เราใส่นะครับ นมจืดเข้าไปหนึ่งลิตรนะครับ รวมกัน กล่องที่สองนะครับ เทลงไปสามแล้วก็สี่ครับ ตัวต่อมาที่เราจะใส่นะครับ เป็นตัวที่สองก็คือเป็นน้ำตาลทรายแดง ให้ทำตามเลยนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมพาทำก็คือหนึ่งใส่นมก่อน สองก็คือตามด้วยน้ำตาลทรายแดง สามร้อยกรัม ทีนี้ให้เราละลายน้ำตาลทรายแดงนะครับ กับนมเนี่ย ให้ละลาย ตัวที่สามนะครับ จะเป็นนมเปรี้ยวยาคู ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ รวมไปถึงจะเป็นการช่วยย่อยนะครับเร่งย่อยของการหมักเนาะมันจะทำให้การหมักเนี่ยประสบความสำเร็จได้ไวนะครับ ตัวที่สี่นะครับจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรลับเลย แต่สังเกตไหมครับว่าผมจะไม่ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับ เพราะว่าผงชูรสเนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารที่ช่วยเร่งใบเขียวนะครับ ซึ่งเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ทำปุ๋ย พวกระบบไฮโดรโปนิกนะครับที่ระบบน้ำนะฮะเขาจะลดค่าไนเตรตก็คือลดไนโตรเจนลงด้วยซ้ำนะครับ มันจะเป็นเรียกว่าหลักการของการปลูกพืชนะครับให้แบบปลอดปลอดภัยด้วยทั้งที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็จะมีสูตร ลดไนโตรเจนลงเพื่อลดค่าไนเตรตลงนะครับเราจึงไม่สมควรนะครับหรือสูตรนี้จะไม่ใส่ผงชูรสเลยนะครับใส่แค่นี้พอจะทำให้รสชาติดีแล้วก็กรอบมากๆครับ กวนนะครับละลายให้เข้ากันแล้วเนาะให้เราปิดนะครับ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะครับให้อากาศเนี่ย เรียกว่ามีอากาศออกได้นะครับถ้าเป็นแก๊สขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถออกได้ แต่ต้องปิดเพราะอะไรนะครับไม่งั้นน่ะพวกนมนะครับมันจะล่อแมลงต่างๆเนี่ยถ้ามีแมลงลงไปนะครับหรือมีมดลงไปเนี่ยจะทำให้ น้ำหมักนมสดของเราเนี่ย เกิดอาการหนึ่งเหม็นได้เพราะว่า จากอากาศจากตัวแมลงเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคนะครับเข้าไปเนี่ยแล้วข้างในนี้นะครับเป็นอาหารของเชื้อโรคพอเชื้อโรคได้กินอาหารมันจะก่อเกิดเชื้อโรคโรคที่มากขึ้นจากตัวแมลงจากนิดเดียวมันจะมากขึ้นทำให้เหม็นนั่นเองในกรณีนะครับที่เราไม่มีภาชนะแบบโหลนะครับสามารถหมักในขวดได้แต่ในขวดนะครับถ้าเราปิดแน่นเนี่ยเราต้องมาคายแก๊สออกนะครับทุกวัน นะครับหรือทำฝาหลวมๆแบบผมได้ เราจะหมักในที่ร่มแบบนี้นะครับอีกสิบห้าวันนะฮะตอนนี้ผมเริ่มปลูกผักสลัดไว้แล้วทีนี้อายุการผักสลัดหลังปลูกเนี่ยมันจะมีระยะการเก็บได้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันถึงยี่สิบแปดวันเนี่ยก็เริ่มเก็บรับประทานได้แล้วนะครับหลังปลูกไปนะครับ สูตรนี้จึงต้องทำไว้เลยนะเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาการหมักเนี่ยสิบห้าวันหลังจากนั้นทำยังไงต่อนะครับหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับเก็บไว้ในขวดหรือจะเก็บไว้ในโหลแบบนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำให้ในขวดเวลาเราใช้มันจะเทง่าย นะครับแล้วโหลตรงนี้ก็นำไปใช้ประโยชน์ในการทำน้ำหมักตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไล่แมลงแบบนี้นะครับหรือทำน้ำหมักสูตรนี้เพิ่มน้ำหมักสูตรนี้จะทำให้รสชาติของผักสวนครัวนะครับอร่อยยิ่งขึ้นกรอบยิ่งขึ้นจุดสังเกตคือผมจะไม่ใส่ไข่ไก่ จะไม่ใส่ผงชูรสนะครับจะไม่ใส่อะไรที่เป็นไนโตรเจนนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ผักอร่อยนะเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมันจะสำคัญมากๆในช่วงแรกๆเท่านั้นและในช่วงการเก็บเกี่ยวจริงๆเนี่ยเราต้องลดค่าลดค่าไนเตรตลงด้วยซ้ำนะครับจึง ทำสูตรนี้ขึ้นมาวิธีการใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับกับผักกินใบทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี ผักกาดขาวผักสลัดนะครับรวมไปถึงผักกวางตุ้งต่างๆเนี่ยให้เราใช้สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะครับผสมใส่บัวรดน้ำแล้วก็ลดลาดนะครับให้โดนใบแล้วก็ลงดินได้เลยหรือใครจะนำไปพ่นก็ใช้อัตราส่วนนี้เพื่อประหยัด นะครับแต่ให้ดีเนี่ยก็ให้โดนทั้งใบและให้โดนทั้งดินเวลาใช้ที่เหมาะสมนะครับให้ใช้ในตอนเช้านะเพราะว่าสูตรนี้ถ้าไปใช้ตอนเย็นหมายถึงว่าใช้แบบติดต่อกันหลายๆครั้งนะครับจะทำให้เกิดอาการแฝงเข้ามาได้ในเรื่องของโรคใบจุดใบด่างใบจุดใบด่างต่างๆเพราะอะไรนะครับในตอนเย็นเนี่ยเมื่อเราให้ไปใบพืชอาจยังไม่แห้งนะครับ กลัวนะครับเวลากลางคืนเนี่ยเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ในเวลานั้น ส่วนสำหรับสูตรนี้ใช้กับพืชนะครับที่มีผลอย่างเช่นอะไรบ้างมะเขือพริกมะเขือเทศนะครับแตงโมเมลอนเนี่ยให้เราใช้มากขึ้นเป็นเท่าตัว ก็คือถ้าเป็นผักกินใบสองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรถ้าเป็นไม้เป็นผลเนี่ยไม้ไม้ผลนะฮะให้ใช้สี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะครับพ่นทางใบหรือลดลาดทางดินได้นะฮะแต่ถ้าเป็นพืชตระกูลที่มีขนอย่างเช่นฟักทองเมลอนเนี่ย นะครับ ให้พ่นทางใบก็พอไม่จำเป็นต้องอ่าให้มันเปียกมากลดโดนใบไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของพืช แต่ละชนิดนะครับระยะการให้เนี่ยก่อนเก็บเกี่ยวสิบห้าวันเนี่ยเราจะให้สูตรนี้ทุก สามถึงห้า วันครั้งนะครับเพื่อเร่งกระบวนการทำให้รสชาติผักดีและกรอบสำหรับสูตรนี้นะครับก็นำไปใช้ได้เลยดีมากๆซึ่งเกษตรกรสูตรชาวบ้านหรือสูตรที่เขาปลูกไฮโดรเนี่ยเขายังต้องใช้สูตรนี้นะครับเป็นตัวที่ดึงรสชาติผักหรือ ผลไม้นะครับให้อร่อยมากยิ่งขึ้นกับการทำสูตรนี้นำไปใช้ได้เลยครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้มืดแล้วสวัสดีครับ
Okay.
โอ้ยยุงกัดด้วยพี่น้อง โอ้ยยุงกัดด้วยพี่น้อง ดีอีหลี